Amazing มวยไทย สนับสนุนโดย ลีโอเบียถูกคอถูกใจ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมคงเคยเห็นนะครับว่านักมวยสากลที่แก้ผ้าชั่งน้ำหนักกันนั้น เขาจะชั่งกันก่อนชก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่มวยไทยของเราชั่งเช้าชกเย็นทำไมถึงแตกต่างกันครับ เนื่องจากมวยไทยยุคปัจจุบันเรื่องของน้ำหนักตัวนี่ต้องมาเป็นจุดสำคัญเลย สามารถชี้ผลแพ้ชนะได้ นักมวยตัวใหญ่เมื่อถูกจัดให้ชกกับนักมวยตัวเล็กก็จะต้องลดน้ำหนักลงมามากนะครับ เพื่อลดความได้เปรียบ แต่หากว่ามีเวลาพักนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกับมวยสากล ก็ย่อมจะได้เปรียบมากเนื่องจากความอ่อนเพลียนั้นก็จะหายไป ขึ้นเวทีแล้วก็ได้เปรียบมวยตัวเล็กทุกกรณี ก็ทำให้ความสูสีนั้นหายไป เซียนมวยเขาบอกว่าดูไม่สนุกแล้วครับอย่างเงี้ย